สวัสดีครับพบกับช่องพลายทองคูณแล้วก็ช่องพลายส่งเสด็จนะครับผม นี้เรา มาหาแม่ดอกรักครับผมมาอาบน้ำให้แม่ดอกรักนะครับ พรุ่งนี้แม่ดอกรักเจาะเลือดนะครับ นะครับผม
อ๋อไม่ได้รัก
พรุ่งนี้หมอนัดแล้วนะครับ มาแม่ดอกรักพรุ่งนี้เจาะเลือดตรวจนะครับ
ยัง
ก็ให้ คุณลุงนะครับ
เป็นยัง สาท่าน
นี่น้องอาร์ตอาบน้ำให้แม่ดอกรักครับผม ควรอาร์ต
โอ้ย
เอาไปสาสาสลังเลย
ไปจ้า
อืม
ใส่ใส่น้อย
นะครับผม อีกไม่กี่วันก็จะได้ ไปอยู่ด้วยกันแล้วนะครับผมจะได้ไปอยู่บ้านนะครับ
ๆลิ้นเต็มเลยว่ะ
เล่นน้ำคลายเครียดครับผมแม่ดอกรัก
เย็น ไม่ใช่ล้างมันเลยล้างมัน เยี่ยม
เวลาให้เขาทูกันนะ ทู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 
อะไรวะ
ให้มือให้ทูกัน ถูแล้วมันในกรง
ใส่หลังมันตรงกลางหลังมัน มึงเคียวอ่ะพี่
นะครับ นี่น้ำตัวดำสวยๆนะผมวันนี้ ขี่ต่อครับขี่ต่อครับ
อื้อหือ
ต่อครับคุณอาร์ตขี่ต่อครับคุณอาร์ตครับ
มาแล้ว
นี่ผม
ขึ้นเครื่องเล็ก
นี่น้องอาร์ตเป็นคน ช้างล้างแม่นรักครับวันนี้ครับ
ใช้ยากกว่าใช้ง่าย
อืม
เอาเมย
เออเอาละเอาละ
เฮ้ย เป็นบ่ายังดอกเขานี่ เอานิ่ง
เนอะ อยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ข้างนอก อืม เย็นสบายครับ
เอานิ่ง
มาเมยเฮา
ออกมันยัง
บ่
ไปสองนะ อ้าว
ไปเรื่อยครับผม พรุ่งนี้แม่รักก็จะได้ตรวจเลือดแล้วนะครับก็นำมาเจาะเลือดไปตรวจนะครับผม
คือว่ารุดมาเกิดเลยสิ ปีนโขง
เล่นแล้วครับเล่นแล้ว
บ่
ดู ดูใกล้ครับผม
เจ็ด ลากไอ้ถึงตรงหัวมัน
โอ้ตัวดำปื้อๆเลย ตัวดำแล้ว สวยแล้วครับสวย
ที่เต็มโคอ่ะ อะไร กินยังบอกนั่นน่ะ
ดูสดใสมากครับแม่ดอกรัก
ไปเลย
คุณปู่จะ เอาฟองใส่แม่ดอกรักครับผม ถูแล้วถูแล้วครับถูแล้ว
หัวลง อยากพูดอ่ะ
นอนแล้วครับนอนเลยแล้ว
ล้างบ่เช็ดบ่เสียดอกมือ
ถ้าเล่นนี่เหมือนใครครับ เหมือนทองคูณไหมครับ
เหมือนเหมือนต้องพูดไง
นะครับถ้าเล่นนี่เหมือนกันเลยครับ เหมือนทองคูณเลยครับผม โอ้โห โอ้ โห โอ้ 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 คุกคานแล้วครับมัน
ฮะ ใช่ตัวข้าง
ผมโอ้
เดียวหน่อยเดียว
เล่นสนุกแล้วครับผม เล่นใหญ่เลย ดูว่าทำ เขาเล่นคลายเครียดครับผม
เออ ยิ่งบวกก็ได้ หัวโหลด
เล่นน้ำคลายเครียดนะครับ ให้แม่เรารักนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับผม ให้ครอบครัวพลายทองคูณนะครับ นี่ก็เรามาอยู่กันสองช่องนะครับผม ว่าน้องอาร์ตอาบน้ำให้แม่เรารักนะครับ เอามือเฮา
นานนานเฮ็ดย่างน่ะ
อืม เล่นเล่นแล้ว
ปะเลยปะเลย อ๋อ หยิบบ่หอด
อยู่เข้าไปวะ อยู่เข้าไปอยู่เข้าไปเลย
บ่ บ่กล้า
นิ่งแล้วอยู่นิ่งแล้ว เราเล่นแล้ว ดูความสนุกสนานนะครับผม อ่าเมยเฮา เอาอีกละเอาอีกละ ดูแกล้งครับผม เอาอีกละ สนุกสนานนะครับผม ครับผมก็ใครก็ถ่ายวันนี้ก็มาถ่ายคลิปแนวรักให้ เอฟ ซี ดู ที่นี่ก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ครับกด subscribe กดติดตามครับผมช่องพายทองคูณแล้วก็ช่องพลายส่งเสด็จครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ